สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้สาวน้อยก็อยู่บ้านหลัก 35 ยาวไปเลยนะ อยู่บ้านหลัก 35 เด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้สาวน้อยจะมาโหลดคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านสาวน้อยบ่มีสัญญาณเนาะ นี่จ้ะ มาหลัก 35 พี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถ รถหยังเกาะ รถเมล์เนาะจ้ะ รถเมล์นี่ รถเมล์ลาว นี่จ้า พุ้นแหละ ฮ่มกกซำสอกซำสาพุ้นแหละ
ไปพุ้นเลยเหรอ
เออ เฮ็ดได้ล่ะ
มันเป็นทางเหรอ มันหนังมันเข้าได้เหรอ มันลงได้เหรอ
ได้สิ เนี่ย ผู้คนช้าๆ ลงรถได้เตี้ย
ไม่ออกไปลง
ไปพุ้นก็ได้ อ้อมมาก็ได้ พุ้น อ้อมไปพุ้น นี่พี่น้อง มาโหลดคลิป อยู่บ้านหลัก 35 เด้อจ้ะพี่น้องจ้า อยู่บ้านสาวน้อยมันบ่มีเนาะ บ่มีสัญญาณพี่น้อง โหลดอยู่บ้านกว่าสิได้ โอ้ยพี่น้อง สองมื้อ สองมื้อได้อยู่คลิปหนึ่ง เบิ่งรถเด้อ ไปเลย
เมื่อเช้าไปกับไปจอย เมื่อเช้ากับเดิน เมื่อเช้ากับเดิน น้ำเปียก เมื่อเช้า
เออ เออ มีคำถามหลายโพด นี่ละ ฮ่มนี่ละ อยู่ เออ อยู่นี่ละ นี่ จอด ฮอดแล้ว ลงฟ้าใส ลง เออ เมื่อยบ่ลูก นี่พี่น้อง
ส่งก็มักเนาะอันนะ บ่แม่นหยังดอก
มาโหลดคลิปพี่น้องนี่ มาโหลดคลิปก็ต้องมาเฮ้ย มาอยู่ใกล้หลัก มาอยู่ใกล้หลักสัญญาณเนาะจ้ะพี่น้องนี่
สูง
สูงบ่ลูก นี่ต้องมานั่งถ่าอยู่นี่
นกอยู่ นกอยู่ชายไผ่
จักชั่วโมงจักสิแล้วเนาะพี่น้อง ก็ท่าเบิ่ง เพราะว่าถ้าสาวน้อยโหลดอยู่บ้านเนาะ สัญญาณมันบ่มีพี่น้อง สัญญาณอยู่บ้านสาวน้อยมันบ่มีพี่น้อง บางทีโหลด 2 มื้อได้อยู่คลิปหนึ่งพี่น้อง โอ้ย กว่าสิได้หมุนอยู่นั่นล่ะ เออ สัญญาณบ่มีอยู่บ้านสาวน้อยนะ ก็เลยต้องมานั่งอยู่นี่เนาะ นั่งใกล้ๆ หลักสัญญาณนี่ ว่ามันสิไวบ่ มันยากพี่น้อง อยู่บ้านเฮานั่น เวลาเฮาลงคลิปลงหยังนี่ยาก มันบ่มีสัญญาณ บางทีก็ 2 มื้อได้อยู่คลิปหนึ่ง บางทีก็มื้อละคลิป ยากอีหลีพี่น้องเอ้ย สัญญาณไวไฟก็บ่แฮง หลิ้นพอหลิ้นได้ แต่ว่าเวลาเฮาโหลดคลิปมันโหลดบ่ได้เนาะ แต่เล่นเฟซเล่นไลน์มันก็ได้อยู่ แบบเลื่อนไปเลื่อนมาจั่งซี้ แต่ว่าสัญญาณมันบ่แฮงพี่น้อง นี่ มานั่งกับน้องสาวแล้วก็ลูกสาว สบายดีพี่น้องมึงลูก
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยัง พาแม่น้อยมาโหลดคลิป
พาแม่น้อยมาโหลดคลิป
อีหล่าก็มานั่งเฝ้าแม่น้อย
อีหล่าก็นั่งเฝ้าแม่น้อย
<laughs> อีหล่ามานั่งเฝ้าแม่น้อยโหลดคลิปพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งก่อนว่า มานั่งอยู่หลักอันสถานีเลยเนี่ย อยู่หลักสัญญาณเลยเนี่ย ว่ามันสิโหลดไวบ่พี่น้อง หรือว่าช้า ก็มาเบิ่งกันเนาะ มาถึงที่แล้วปานนี้ก็ยังสิ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วก็ยังสิโหลดช้าอยู่นี่ก็ห่วย สาวน้อยสิวีโทรศัพท์ถิ่มเด้บาดนี้พี่น้อง โมโหเด้ เออ มันยากมันช้าหลายเนาะ ลงคลิปช่วงนี้ถ้าบ่ได้ลงคลิปเนาะ หรือว่าบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านสัญญาณบ่ดีเด้อพี่น้อง ตอบคอมเมนต์ก็บ่ได้ ลงคลิปก็ยากพี่น้องช่วงนี้ อาจสิลงคลิปช้าหรือว่าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า โทรศัพท์ก็บ่มีสัญญาณพี่น้อง มาบ้านบ่รู้ว่าเป็นนำโทรศัพท์หรือเป็นนำสัญญาณก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันว่าสิโหลดไวหรือสิโหลดช้า มาเบิ่งกันเลยจ้า มาฮอดนี่นี่สัญญาณเต็มเลยเด้พี่น้อง เห็นบ่ สัญญาณเต็มคักพี่น้อง เห็นบ่ บ่เต็มกะบ้าเลยเนาะนี่ อยู่ซะขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ใกล้ขนาดนี้ก็สัญญาณบ่เต็มนี่ก็แสดงว่า อันหลักสัญญาณเพแล้วเนาะพี่น้อง มันลำบากขนาดใดนี่ เวลาสิโหลดคลิปก็ต้องมานั่งอยู่แบบซี้เด้อพี่น้อง นั่งท่าอยู่นี่ละ นี่ มานั่งอยู่จั่งซี้พี่น้อง เป็นชั่วโมงก็นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาโหลดคลิป พี่น้อง <laughs> อันสาวน้อยมานั่งอยู่นี่ตั้งแต่ 5 โมงแลง มากับน้องสาว มากับน้องสาวแล้วก็ลูกสาว สบายดี ลูกก็ได้ มาตั้งแต่ 5 โมง มาโหลดคลิปพี่น้อง แต่คลิปยังบ่แล้ว สิเข้า 2 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ โหลดคลิปยังบ่แล้วนี่ มานั่งอยู่อัน นั่นแหมพี่น้อง มานั่งเฝ้าหลักสัญญาณ มาโหลดคลิป ทีนี้อัน ตำรวจเพิ่นก็เลยย่างมาถามว่า อันสิไปบ้านใดว่าซั่น คือมา หรือว่ามาฮับพี่น้อง สาวน้อยว่าบ่ มาโหลดคลิป อ้าว บ้านเจ้าบ่มีสัญญาณบ่ บ่มี บ้านสาวน้อยบ่มีสัญญาณพี่น้อง เวลาสิมาโหลดคลิปลงยูทูบก็ต้องมานั่งเฝ้าไว้ซี้ล่ะ นั่งเฝ้าหลักสัญญาณจ้าพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ลำบากขนาดอยู่บ้านนี่ บ๊ายบายลูก ฟ้าใส บ๊ายบายลูก
ไปจ้า
บ๊ายบาย